เอาละครับ เกมของเราวันนี้ เจ๊ครับ เตรียมอะไรมาครับวันนี้
เกมในวันนี้นะครับก็ยังเป็นเกม Burnout อีกเช่นเคยแต่วันนี้จะเล่นเกม Burnout Pack ใหม่ที่มีชื่อว่า Burnout Paradise ค่ะ
สามชารับเชิญวันนี้ ต้องบอกก่อนว่าเป็นตัวละครจากญี่ปุ่นเช่นกันครับ เพราะเนื่องจากว่าทั้งสามคนนี้ครับ มาจากโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งครับ ที่เป็นโรงเรียนชื่อดังของการ์ตูนเรื่องนี้เลยนะครับผมทั้งชายทั้งหญิงเทปนี้มาหมดครับ
นิ้วในสำคัญนี่ใครกันนอชอบกินอาหารอยู่แมกแมกเท่าแรงเกกและไม่ควายวันลอยไม่จากแรงไดโอ
โอ้โห
เออผมนี่แบบว่า
กระจายไปทั่วทุกที่เลยนะครับผมนะก็เป็นอะไรที่สนุกมากๆเลยนะฮะ
ขี้ครั้งนี้
ก็คือผมมาถ่ายตอนเที่ยงด้วยนะครับ ก็คืออากาศร้อนมากผมเต็มเลยนะครับ
ขี้ ใครชอบดูผมขี้
ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ